เอ
นี่ไงคู่หนึ่ง
อไม่ใช่อันนี้อันเก่า
อันนี้เขียนเบอร์ใหม่เหรอ
อันนี้อันเก่าค่ะ
ฉันไม่สนใจตัดค่ะตัด
สวัสดีค่ะ
ไปเร็ว
สวัสดีพี่น้องชาวไทยนะคะ วันนี้นะคะ มาพบกับลูลูลาล่านะคะ <laughs> ไปเรื่อยอ่ะ วันนี้เราจะมาเปิดสินค้าพรีเมียมกันค่ะ ไปตามหาไม้มาให้หนูด้วย หนูต้องการไม้ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ มาวันนี้เราจะมาเปิดมิกเดทนะคะ แม่พารามน่ารักมาก ไอ้ใดคือตกกระจุยอ่ะ เพราะว่าหนึ่งแบงค์เทามีทอนค่ะ แม่แม่สวัสดีนะคะ พี่เปิ้ลยังไม่ได้บอกในไลน์กลุ่มหรือเปล่า
บอกไปแล้วค่ะเพิ่งจะบอกเมื่อกี้นี้
มา มาจาก มาจากมิกเดทนะคะ ลูกค้าป้ายแดงพาราคือโซจึ้งมาก
มาสาย ลูกค้าดูตัวเดทตัวนี้ก่อน
พารา มาดูกันก่อน
ไม่ถึงพันมา
ใช่
แล้วลูกรีวิวเหลือเท่าไหร่
หนึ่ง โอ้ยลูกรีวิวก็ถูกไปอีกเหรอ
ลูกรีวิวเหลือเจ็ดร้อยเก้าสิบเธอ
แม่ ลูกรีวิวเหลือเจ็ดร้อยเก้าสิบลูกเต็ม
บุฟเฟ่ยังซื้อไม่ได้
ลูกเต็มพารา
เก้าร้อยเก้าสิบ
เก้าร้อยเก้าสิบนะคะ
สี่สิบห้ากิโล
สี่สิบห้ากิโล แล้วใครได้ลูกรีวิวหนูถามหน่อยไม่คุ้มตรงไหนเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทเดี๋ยวไปดูกันว่าสินค้าจะเป็นอย่างไรบ้าง
อืม จำสูตรลีนิน อืมจำสูตรลีนิน
อะไร
เป็นเดทคลาสไซส์เราเคยเปิดแล้ว
ใช่ ลูกค้าจ๋าน่ารักสุดจึ้งนะ
รอบหนึ่งแต่ไม่ไม่มีลูกนะ
จำชื่อเล่น
ต้นทุนคือไม่ต้องถาม เราเคยเปิดได้ประมาณกี่ตัวคะ
ร้อยแปดสิบร้อยหกสิบร้อยแปดสิบเลยประมาณเนี้ย
เท่าไหร่คะ
พาราเก้าร้อยเก้าสิบ ลูกรีวิวเจ็ดเก้าศูนย์
ลูกค้าหนูหาร
เดี๋ยวหารให้
หนูหารหนูหารร้อยห้าสิบพอ
อะไรนะราคาเก้าร้อยเก้าสิบเหรอ
อ่า เก้าร้อยเก้าสิบ
โอ้โห
หาร หารร้อยห้าสิบตัวเหรอ
จริงๆอันเนี้ยจะเก็บไว้เซลล์ตอนปลายปีที่เป็นเก้าเก้าเก้า
หกบาท
แม่ก็คือไม่ถึงสิบบาท
ต้นทุนหกบาทค่ะ
จะเก็บไว้เซลล์ตอนปลายปีแต่ว่ามาเปิดให้ดูก่อนเพราะว่าเดี๋ยวถึงเวลาหน้าเซลล์ลูกค้าจะได้ไม่ต้องสงสัยว่าออกยังไงเนาะ
ใช่ ว่าแบบว่าเราเอามาเซลล์กันอย่างเดียวเหรอ
อันนี้เราไม่มีลูก
ไม่จ้ะปกติฉันก็ขายจ้ะแต่มันไม่มีของเท่านั้นเอง
แล้วทำไมถึงขายถูกเพราะว่าอยากขาย
เพราะว่าอยากขายถูกค่ะ
แค่นั้นไม่มีอะไร
<laughs> เพราะว่าอยากขายถูกอ่ะแม่ดู
ไม่มีอะไรในกอไผ่
ไปมาเลเซีย
เออ
มาเลเซียเหรอ
อันนี้คือรินไหม
ไม่รู้มันต้องมีวิธีอ่ะ
อันนี้คือรินินไหมเขาเรียกว่ารินินไหม
ตัวนี้เพิ่งเข้าเลยนะใช่ตัวนี้ลีนินอุ้ยเธอลีนินใส่ทำงาน
วิสวยโต๊ะมาก
แม่ตัวนี้ ได้ราคา นะ หนูเคยเห็นเพจหนึ่งขายอยู่สองสามร้อยลินินทำงานอย่างเงี้ย
เนี่ย ลูกค้า
นะ
มันเป็นแบบเข้าทรง
นี่ต้นทุนไม่ถึงสิบบาทต่อตัว
ตอนนี้ต้นทุนอยู่ที่ประมาณหกบาทค่ะ
อย่าคิดมากเลย
สวยมาก
ขายเล่นๆ
นี
บอกเลย่ว่าขายเล่นๆหกบาท
นี่จะไปเสนองาน
เออนี่ทำงานได้นี่เป็นเลียขาไอ้ไม่ใช่เลขาได้เลย
สวยๆลูกค้า สวยมาก เรียกหานะคะ
ลิ้นพันกันหน่อยช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้ เหมือนคนแบบ
อุ้ยแล้วดูดิต้นทุนหกบาท
เหมือนคนลิ้นจุกปากเหมือนนะเหมือน
จริง <laughs>
ไม่ได้หรอ
ลูกค้าหกบาท
หกบาทต่อตัวฉันงงอุ้ยนี่
ต้นทุนหกบาทอุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวนี้ตัวนี้น่าเก็บไว้มากเลย
ไอ้นั่นไอ้นั่นไอ้นั่น ฮาโลวีน
ใช่แล้ว
ฮาโลวีน
หก
ลูกค้า
หกบาทนี่เย็บกระดุมเม็ดเดียวยังไม่ได้เลยเนี่ย
ต้นทุน ใช่
จริง กระดุมเราซื้อมาตั้งเซ็ตตั้งสามสิบบาทอ่ะ
ต้นทุนไม่ถึงสิบบาท สามสิบบาทได้ห้าอันแม่ ฉันงง ตัวนี้มีโครง
อันนี้ดูดิ
มีโครงด้วยนะ เนี่ย อันนี้ของเจสสิก้า ลูกค้าดูมันแบรนด์เด้อ
ใช่
มันแบรนด์
ลูกค้าเห็นตัวละหกบาท ไม่ใช่ขี้หมูขี้หมาขี้กาขี้ไก่นะ
แต่ฉันขายเก้าร้อยเก้าสิบทำไมวะ เปลี่ยนได้ปะ
หนูบอกเลย
เปลี่ยนเป็นพันว่าพันเก้าเก้าสิบได้ปะ
ไม่ได้ละไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วค่ะไม่ทันแล้วค่ะ
อ่ะแม่เก้าร้อยเก้าสิบนี่ยกกระสอบนะแม่ พาราคือน่ารักมากเก้าร้อยเก้าสิบ
ทางลูก
ลูกรีวิวเหลือเพียงแค่เจ็ดเก้าศูนย์ใคร เอฟ ทันรีบ เอฟลูกรีวิว
บอกลูกค้าพันเก้าเก้าสิบทันปะวะ
หนูมีแค่ลูกเดียวจริงๆอาจจะบอกว่าจะขายพันเก้าเก้าสิบหรอ น่าจะไม่ทันแล้วนะ
ได้ปะไม่ทันหรอ
<laughs> น่าจะไม่ทันแล้ว
เร็วๆเลยลูกค้ากระสอบหนึ่งนี่มีร้อยห้าสิบร้อยหกสิบตัวนะ
ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบตัวลูกค้า
คละไซส์นะ
น้ำหนักอยู่ที่สี่สิบห้า
ใส่ได้สอง
กิโลนะคะ เดี๋ยวจำนวนตัวหนูนับให้กันอีกทีนะคะ ลูกค้า ฝากกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ใครยังไม่เคยเปิดงาน
ใช่ลองดู
อยากลองดูแม่นี่เอางานนี้ไปก่อนเลย เก้าร้อยเก้าสิบ คือ
ลงตลาดเปิดท้ายขายเล่นๆดู
จริง
ขายได้แน่นอน
ไปขายดูแม่ตัวต้นทุนตัวละหกบาทนะคะ
จำได้ไหม
จำได้จำได้
แม่เขาขายกันได้กำไรนะหลายพันเลยนะฉันงง
จริง คือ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 หนูจะบอกว่า แม่เนี่ย อะไรอันนี้ซาร่า ลูกค้ามันมีงานแบรนด์นะ
อืม
ในเนี้ย ไม่ใช่ว่าไม่มีนะ
อืม อืม
จึงๆแต่ว่าไปหากันเอง เพราะว่าหนูจะให้ดูแค่แบบทรงเสื้อทรงตัวเป็นยังไงอะไรยังไงเอ่ยใด
ใช่ออกแบบไหน ดูแนวแนวกันไปด้วยเพราะว่าตัว่นี้ราคาเซลล์แบบว่า
ใช น่ารัก
ไม่มีที่ไหนขายหรอก
ราคาน่ารัก
จะขายอย่างฉันได้ไหม เพราะว่า
แล้วเธอทำได้ไหมนี่เรเวอร์ก็มาอยู่ในกระสอบอะทำจริงนะ
ได้ ไม่ได้อวยยศตัวเองนะ แต่แบบแบบพูดราคาผิดเดี๋ยวไง ใส่ไงวะ
อุ๊ยฉันลืมว่าวันนี้ฉันไม่หมวก
อ๋ออ๋ออ๋ออย่างนี้ แล้วก็ผูกหลังวะ
อ่ะ จึงจึง
แล้วก็ผูก
จริงๆฮาโลวีนนี่ไม่ต้องแต่งตัวผีเลยนะ
เพราะว่าหน้าผีอยู่แล้ว
มันเป็นไปได้เลยอะอัตโนมัติ
เพราะว่าเราหน้าผีกันอยู่แล้วลูกค้า
อุ๊ยน่ารักมาก ลูกค้าดูดิ
ออกทุกแนวค่ะ ไซส์คือมีทุกไซส์
ดูดิ
เออไปอะไปลูกค้ามีหมด
น่ารัก
เธอตัวนี้ก็น่ารัก พี่ต้นทุนไม่ถึงสิบบาท
จริง หกหกหกบาทนี่คือหนูหารร้อยห้าสิบตัวนะ
ร้องขอชีวิตแล้วนะนี่ดูดิ
ถ้าได้จำนวนเยอะกว่านั้นน่ะ ก็คือว่าก็ถือว่าคุ้มกันไปอีกไม่ถึงหกบาท
นี่ไปขายตัวละยี่สิบพี่เอ้ย
เนี่ย
ทับปลอดค่ะกำไรสามเท่า
ถามจริง ถามจริง
ขายตัวละยี่สิบเอาสิขายไม่ได้ใช่หรอ
เห็นกระสอบหนึ่งแบงค์เทามีทอน
แต่ลูกค้าเขาขายยี่สิบที่ไหนแล้วลูกค้าเขาขายกี่ร้อย
จริงสามสี่ร้อยเนี่ยแม่ดู
แม่ ไม่อยากจะเหลาเดี๋ยวแหลม
มีแบรนด์นะ สวยมาก
จริงอ๋อตัวนี้เขาปนจำสูตรเหมือนรอบที่แล้วเรารีวิวไม่ปนจำนะแต่รอบนี้เหมือนเห็นปนจำด้วยนะ
แต่ว่าสวยมากนะ เอามันสวยนะงานนี้ซื้อเอานี่แพงนะ
เออสวยด้วย จำสูตรนี้กระสอบของเราตอนนี้ราคา สองพันห้าร้อย นะ ไม่มีเวลารีวิวสักเถื่อ
วิน่ารัก อันนี้เป็นแบบเอียมเอียมเสื้อยาว
อุ้ยน่ารักมากลีนินอีกแล้ว
สวยมาก ลึกสุก
ลูกค้าหนูมีเสื้อลูกฟูกด้วยนะแต่หนูลืมรีวิว เห็นลูกฟูกแล้วนึกขึ้นได้
ลูกค้าจ๋าใคร
นี่ต้นทุนไม่ถึงสิบบาทนี่ต้นทุนกี่บาทนะลูกสาวหกบาทเหรอ
ต้นทุนมาหกบาทค่ะหกหก
อุ้ยอันนี้ไม่ยังน่ารักมากซาร่าใช่ไหมเธอฉันรู้
ดู ลูกค้า
ตัวนี้ฉัน เอฟ
แม่
พอซื้อตัวหนึ่งอ่ะต้องมี สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ
จริงแล้วเป็นแบบนี้นะ คือสวยมาก
มือหนึ่งสองพันเก้าร้อยเก้าสิบแน่นอน
ใช่
โอ้โห
สวยจึงแน่นอนไม่ต้องห่วง
ใครไม่เอาตัวตัวนี้ปวดหัวเลยนะเนี่ย ที่ขายบอกไว้ เธอมือหนึ่งมือใจ
ใช่
ฉันแอบเห็นอะไรเอาตัวนี้เลย เห็นไหม
นี่
เราให้ดูทุกตัวอยู่แล้วเราดอนแคร์
แม่นี่นะ เอาเอาไป เอาไปคีนเอาไปทำความสะอาด เอาไปตกแต่งเพิ่มเอากันเนาะลูกค้า
ใช่
อันนี้หนูบอกจริงว่าในมือสองอะลูกค้าจะแบบว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ขายได้ทุกตัวไม่มีทางแล้ว มันมีบ้างแม่
มันต้องมีบ้าง
แต่ว่าเราก็ต้องไปทำความสะอาดไปแบบตกแต่งอะไร
เอช แอนด์เอ็ม
feel ประมาณนั้นไป
อะไรนะ เอช เอ็ม เอช เอ็ม เฉยๆเขาไม่ให้พูดหมด
ให้ดูกันทุกตัว
อุ้ยน่ารักชีฟอง
เฮ้ยอันนี้น่ารักอ่ะ มันเป็นจำเหรอ
ลีนิน เป็นลีนิน
อะไรน่ารัก
นี่ฉลุขาวเปิดหลังเซ็กซี่เวอร์
สวยมาก
ไปอย่างไวลูกค้ากระสอบนี้เหลือเท่าไหร่ลูก
พาราอยู่ที่เจ็ดร้อยเก้าสิบถามจริงไม่เอาหรอ
เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยเก้าสิบแม่ทั้งลูกนะสี่ห้ากิโลสี่สิบห้ากิโล
ทั้งลูกสี่สิบห้ากิโลเต็มนะ เจ็ดร้อยเก้าสิบฉันขายอะไรวะเนี่ย
อะไรอ่ะ
วันนี้ฉันกินยาหรือเปล่าวะ
เอา จึงนะ
ยังไงใส่ถูกไหมมันคือออกงานลูกสาวเซ็กซี่เด้อ
อุ๊ย อุ๊ย
มือหนึ่งแล้วคือเซ็กมาก ของอะไรอ่ะ
ดูดิ ซิกซี่มาก
อาซาซี่มีซับนมเรียบร้อยโนบาใส่ไปได้เลย
เออโซจึงเลยนะ เนี่ย
มีซิลค่ะ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรอาปูเดียปาชิโน
สี่ห้ากิโลลูกค้าคือคุ้มมากอ่ะหนูหารให้ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบตัวนะแม่ที่ต้นทุนตัวละหกบาท
อากูโลโลอากูเลเลอากูลาลา
ถ้าสมมติว่าได้มากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบตัวก็คือต้นทุนไม่ถึง
ทุงทุงทุงสาฮูล่ะ
หกบาท
อะไร พี่แล้วหนูอยาก
<laughs> เหนื่อยอ่ะ
อาคูลาลาคาปูชิโน่
พากันเล่นอะไร
บอกแล้ว
เฮ้ยมาริลีนมอนโรพี่ต้องเป่าพัดลมมาให้น้องหน่อย
อยู่กับหนู
เลนิน
วู้
อยู่กับหนู
พี่หกบาทเจ็ดบาท
เยอะอยู่กับหนูเยอะเกินไปนิดหน่อยก็จะเป็นแบบนี้แหละ
เลนินก็
แม่ย้ำกันอีกทีตัวนี้เป็นป้ายแดงนะคะพาราอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ ลูกรีวิวเหลือเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทแม่ ใครทันรีบเอฟนะ กินเนื้อหมาไหม
ลูกค้าที่มีไข่ ค้าใครเอาแถมหมาค่ะตอนนี้
ตอนนี้เอาเอามันไปเลย
แถมหมาเลยแถมหนึ่งตัวไปในกระสอบเลย
แถมเลย
เฮ้ยอันนี้น่ารักจังเลย
วิ นี่อะไรเนี่ย สวยนะน่ะอย่าว่าไป
แถมหนึ่งตัวในกระสอบ
เลนิน
เอ้ยทำไมลีนินมาโบมา
เลนินเยอะมาก
อืมอันนี้ของแรงเลอร์เหรอ
อันนี้อะไร
ตายแรงเลอร์จับเดรสด้วยว่ะ
โอไอโอโอเลนิน
แรงเลอร์
โอน่าเอ
ดูดิ
ฉันจะจับเธอยัดไปในกระสอบเงียบเดี๋ยวนี้ ยัง เสียบตูดย่างเลยนะ
แม่
เธอแซนตาลีน่ะ
เก้าเอ้ยหกบาทไม่ใช่เก้าบาทเราจะบอกเก้าบาท
เลนินเยอะมาก
เซ็กซี่ไหมแม่เซ็กซี่
แม่ดูดิ เป็นงานแบบ
ชิโนอาชิชิโนลาเลลาลาลา
เป็นปักสายปักเอยใด สวยจึ้งมาก
มึงก็นำพี่ก่อนพี่ก็พูดไม่หยุดเหมือนกัน
อ่า
ว่าคุ้นคุ้นหูอยู่เว้ย
นี่
อาชิอาชิชิโน
น่ารักนะ
ไอตัวเล็กคุณพูดว่าอะไรวะ บอกพี่ดิ
เฮ้ยเฮ้ย
บุบะบูอะไร
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ค้ามันน่ารักนะ
บุมเขาก็ได้อะไรวะ
ลูกค้าจะเอาไปขายแบบคนทำงานวัยรุ่นหรือว่า
อุ้ย ลูกนี่ลูกเลนินเปล่าเว้ยดูดิ
เที่ยวได้หมดเลย
ดูเลนินดินี่นี่
สนใจงานไหนสอบถามได้นะครับลูกค้า
เต็มคำ
สนใจงานอะไรลูกค้าถามได้หมดเลยนะคะตัวนี้เป็นเดรส
ค่ะ หนูมีหลายรายการเนาะลูกค้าไม่ว่าจะเป็นเสื้อยืดกางเกงยีนชุดนอน
คละไซส์ ลินิน
ชุดว่ายน้ำกางเกงในเสื้อในเวสปอยต์เกงทำงานสี่ห้าส่วนกางเกงขาสั้นใส่อยู่
เป็นวันที่เล็ก
ลินิน
บ้านเสื้อยืดขาวเสื้อยืดดำเสื้อยืดสี
นี่ เนี่ย สวยมาก
เออน่ารักมินิมอลค่ะลูกค้า
ยูเอส จีนญี่ปุ่นมีหมดค่ะลูกค้า
เหงาคาเฟ่
มินิมอล
นี่ก็ลีนลีนิลีนันเว้ย
คาเฟ่
อะไรนะ
ลีนินลูกค้าจำค่ะ คนราคา
อันนี้ก็ได้ได้
ให้เอาลูกค้าทั้งกระสอบนี้เลยนะเจ็ดร้อยเก้าสิบรีวิว
ใช่เจ็ดร้อยเก้าสิบ
มาก
ให้ลูกเดียว
ให้หนึ่งลูก
อันนี้รีวิวไว้เพราะว่าเดี๋ยวเอาขายลูกค้าตอนสิ้นปีงานเซลล์ลูกค้าดูได้เลยนะ
เดี๋ยวเราใช่เรามา อัพงานให้ดูกันบ้างว่าแบบ
เป็นปีก็ราคาเท่านี้นะ
เฮ้ยหนึ่งแบงค์เทาก็สามารถแบบ
ใช่แล้ว
เปิดร้านขายของได้นะอะไรเงี้ย
ตอนนี้ก็ราคานี้
ไปทำกำไรกันได้นะทำต่อยอดกันได้หนึ่งแบงค์เทา มีทอนลูกค้าสะดวกมาหน้าร้านนะคะ มาที่หน้าร้านได้เลยเนาะ
เธอฉันเจออะไรเนี่ย
อยู่ที่พุทธมณฑลสายหนึ่งซอยสิบสามนะคะ สะดวกมาหน้าร้าน
แฟชั่นนาวมีป้ายห้อย
ก็เข้ามาที่หน้าร้านได้เลย
ไอ้อย่างวะ
วิแต่ว่ามันโซจึ้งอยู่นะกับสีอะ
ป้ายห้อยป้ายโห
ไบชิน
นี่เดทลูกไม้เหรอ
อุ้ยเนี่ยลูกค้าคาเฟ่คาใจคาใด สีขาวๆเนี่ย เอาดีๆทะเลก็ได้นะ
อะไร มัน มันดีนะเว้ยลูกค้าค่ะสี่สิบห้ากิโลเนี่ย ลูกละเก้าร้อยเก้าสิบลูกรีวิวเจ็ดร้อยเก้าสิบเนี่ยพี่ต้องเก็บนะเนี่ย
เออใช่
ขายได้นะเนี่ย
อ่ะลูกค้าดู เนี่ยป้ายบงป้ายแบรนด์มีหมดเดี๋ยวรอดูนะพอถึงเวลาลูกค้า
ไม่ใช่ว่างานพี่นกอยู่
หรือว่าบางทีอ่ะลูกค้าตอนเนี้ยคือ
เปิดลูกเดียวบอกเลยว่าเปิดลูกเดียว
มันมันไม่เข้าอุ้ยน่ารักอ่ะ
ฉันบอกเลยว่าฉันเปิดลูกเดียวฉันไม่เปิดแล้วด้วย
น่ารักอ่ะ ลูกค้าจริงๆแล้วอ่ะต้องบอกว่าในช่วงเนี้ย เวลาเราไลฟ์ไม่ว่าจะเป็นช่องไหนก็แล้วแต่ ไม่ค่อยขึ้นแจ้งเตือนเลยแม่ฝากกันเข้าบ้านเขียวด้วยนะคะ ใครยังไม่เข้าบ้านเขียวเนาะ
เออกำมะหยี่นะคะสีสีดำเช็คกระฟู
วันนี้น่าจะได้เปิดหนึ่งลูกเพราะว่าหน่อย
เอาหน้า
อย่านอยนะคะ
เอาหน้า
พี่สมใจรับรีวิวค่ะ
ได้ค่ะ
เย
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ั บ
เอาไปเลย้พี่ขายได้อยู่แล้ว
สวยมากพี่คุ้มครับลูกนี้
ใจไปเถอะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โหเจ็ดร้อยเก้าสิบมันถูกมาก
ไว้ย่อก่อน
พี่สมใจส่ง ส่ง เค พี เอ็น ใช่พี่สมใจนั่นไหม ใช่พี่สมใจสี่ห้าศูนย์ไหมหนูจำได้
นี่ค่ะ
เห็นไหมจำลูกค้าได้อยู่เด้อ
สี่สิบห้ากิโลนะแม่สี่สิบห้ากิโล
ใส่ยังไงแม่
อันนี้ก็โทโซหลังแบบซึ่งๆอ่ะ
ลูกเวอร์มาก
นี่ไงใส่คันนี้
วันวันแต่ใส่แต่เสื้อปิดคอด้วยเลยไม่รู้ว่าใส่ยังไงบ้าง
เอาดีๆ ไปหาพี่พาหาวิธีใส่เสื้อตัวนี้หน่อย
ฉันเหนื่อย ฉันต้องรีบ เพราะว่ามีเสื้อคอตตอนที่จะต้องใช้เวลาประมาณ
สวยงาม
สี่สิบ นาที
สี่ร้อยห้าสิบเก้านาที
ถึงจะเสร็จ เพราะว่าเสื้อคอตตอนนี้แบบอย่างเยอะ
อ่า
ต้องแบบว่าถนอมแรงเธอแม่ลินินทำไมเยอะจังอะ
นี่จ้ะ แม่มันสวยนะเนี่ย
บ้านดำไม่ทันนะครับ
บ้านดำไม่ทัน
มันไม่ใช่ขี้หมูขี้หมาแม่
ลูกใหม่เอาไปเลย
ลูกใหม่เอาไปเลยเก้าร้อยเก้าสิบ
เก้าร้อยเก้าสิบ ลินินดำอ่ะสวยมากตัวนี้ของโอเนวี่นะค่ะลินินดำเป็น
สวยมาก
mini dress เป็นเลยแบบ
เห็นไหม น้อยแล้ว ตอนตอนลูกค้าไม่ เอฟ นะก็ไม่มีใคร เอฟ เงียบเหงา หนูน้อยจะไม่ไลฟ์ต่อแล้ว
เออ ตอนนี้คุณลูกค้าแย่งกันแล้วเด้อ
ลูกค้าแย่งกันแล้ว
มีใครแย่งพี่จูไหม จูยังว่าง
ไม่มี ไม่ต้องแย่งกันค่ะ ไม่มีผู้ชายแย่งกัน ไม่มีผู้ชายอะไรวะ
อะไรวะ
ผู้ชายต่อยกันแย่งหนูนะมีแต่ผู้ชายแย่งกันต่อยหนู
เพราะว่า ก็หนูรั่วอยู่อย่างเงี้ยลูกสาวลูก
ดูดิ ไปสวยโต๊ะ
ลูกค้า
อ่า
มันคือดีนะ เอาไปเถอะ
อย่าว่านะ
ลูกใหม่อ่ะมีไม่เยอะหรอก
จะบอกให้ ใช่ลูกค้าหนูมีไม่เยอะนะ
มันเข้ามา
มีขายแต่มีไม่เยอะ
มันเข้ามาเพิ่งเข้ามาวันไหนเอง วันอาทิตย์ปะ
ป้ายแดง
เข้ามาวันอาทิตย์ปะวะ ไม่แดง
New York Company
นะ เพิ่งเข้ามาโอ้ยน่ารักน่ารัก
อุ้ยดูดิ แหม
เนี่ยใส่ถุงได้ ตัวนี้ซิล
โต๊ะ
สวย
โต๊ะ
สวยนะ ตัวนี้เป็นซิล เป็นซิลหรือผ้าอะไรอ่ะ
เอาจริง
สวยนะ
อุ้ยตัวนี้สวยมาก ถามจริง
ใส่อะไรต้องใส่สีขาว
มันโต๊ะมากเลยนะ
มันสวยนะตัวเนี้ย ตัวนี้เป็นดิ้นสีเงินแล้วก็เป็นฉลุด้วย อาจจะดูยากนิดนึงนะคะลูกค้าแต่น่ารักมาก เป็นแบบแนวแนวแบบวินเทจ
เฮ้ยอัน เนี้ยสวยอ่ะ
อ่ะยาวมีซับ
อันนี้หนูว่ามันสวยอ่ะ
เนี่ยอันเนี้ยแบบถ้าแบบพี่จูอ่ะต้องรีดไม่รีดนะดูไม่รู้เรื่องเลย
จริง
ว่ามันคือแบบไหนตัวนี้มีซับสองชั้นน่ารักต้องใส่หูอ่ะ
มันเป็นบอล ลูกค้าโซะ
มันโซเก่งจริงเลย
เป็นแบบนี้เลย วิสวยมากแบบทะเล
แล้วทำไมมันเซ็กซี่จัง
ทะเลนะจ๊ะ
เนี่ยเห็นปะ
เป็นแบบมินินะ
เซ็กซี่ไหนลองใส่ของจริงให้ดูสิ
ไปงานแต่ง
มีเสด็จ
ไปงานแต่งก็ได้
นี่อันนี้เป็น
งานแต่ง
กำมะหยี่ค่ะสีดำดูยากใช่ไหม
จริงแม่ พวกที่มันเป็นแบบผ้าคัตตอนหรือผ้าอะไรอย่างเงี้ยแม่ต้อง
ตัวนี้ออกงานได้นะ หกบาทเจ็ดบาทนี่หนูตีให้สิบบาทเลยเอาเผื่อพี่ไปคัดเสียแล้วหนูตีสิบบาท
เนี่ยวัยรุ่น
ใช่อุ้ยตัวนี้
วัยรุ่น
อุ้ยน่ารักมากตัวนี้แสดงไอแสดง
สวย
วัยรุ่น
สไตล์โบฮีแมนใช่ไหมงานกระจงกระจกนะลูกค้าแต่งกระจกแต่งหมุด
ป้ายแดงนะคะลูกค้าป้ายแดง
ลูกค้าลูกค้าแบบ ป้าแดงด้วย
จริงเหรอ
นั่นน่ะป้าแดง
ไม่ได้
ไม่ใช่
ไม่คนละแดงแล้ว
คนละแดง
ไปเรื่อยด้วย ยืนเขาอะไปเรื่อยอะ
ทำยังไง
ลูกค้าตัวนี้นะป้ายแดงนะคะ
ตัวนี้น่ารัก
เป็น mini mix mix dress ก็คือมันรวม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 ผ้ารวมรวมกันนะลูกค้า
เออ รวมทุกอย่าง
พาราอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ ลูกรีวิวเหลือเพียงแค่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ ไปแล้วเรียบร้อยนะคะหนึ่งแบงค์เทามีทอนแม่ คือถามจริงคือคุ้มมากอะไปดูสินค้าเพิ่มเติมกันได้นะคะ ลูกค้าเรามีเปิดกันตลอดเนาะอยากดูภาพนิ่งนะคะในล็อตเก่าหรือล็อตนี้ก็ดูกันนะคะ
ไม่ขายแล้วขายลูกเดียวพอ
ชอบก็เอาไปแม่ ในพาราหนึ่งแบงค์เทามีทอน
โคตรโหด
ขายลูกเดียวพอไม่ได้ขาย
เรียกว่ามันบางทีอย่างเงี้ยลูกค้าบ้าบ้าบอๆเนอะเรามาทำ
นี่
flash sale แบบลูกค้าที่เฝ้ารอดูเราที่ขายเออ
จริง แบบ อารมณ์อยากขายก็ขายอะ
เนี่ยอย่างเงี้ยลูกค้า
แบบว่าที่แบบว่า ติดตามเราอ่ะมักจะได้ราคาอะไรอย่างเงี้ย
นี่แล้วก็
อย่างนี้ปักออกนะ
บ้าบ้าบอๆแบบแถมบ้าบ้าบอๆแบบแจกอะไรอย่างเงี้ยพี่
โต๊ะ ไปค่ะลูกค้าไปดูกันนะคะใกล้ๆลูกค้าตัวนี้ mix dress นะรีวิวป้ายแดงค่ะลูกค้า
ต้องจัดการนะต้องรีบเกาะ ติดหนูไว้นะ
กับพาราน่ารักเพียงแค่พารา เก้าร้อยเก้าสิบบาทลูกรีวิว
ต้นทุนกี่บาทหนูตีกลมๆไปสิลูก
ต้นทุนหนูหนูกลมไปแล้วเนาะประมาณหนูอาตีให้เวอร์ๆเลยสิบบาทแม่
ตีเวอร์สิบบาทเพราะว่าต้นทุนหาจริงๆประมาณหกบาทเจ็ดบาท
อ่ะ นี่ นี่นะคะลูกค้าสวยงามดู
ฉันงงฉันขายอะไร
ลูกค้าใคร เอฟ ทันรีบเอาไปของมีไม่เยอะนะคะ ลูกค้าแต่อยากมาอัปเดตงานให้ลูกค้าดู
ป้ายแดงด้วย
มาขายงานให้ลูกค้าดูนะจ๊ะ อ่ะนี่ค่ะ ลูกค้าป้ายแดงจ้ากับพาราเก้าร้อยเก้าสิบบาทไปดูในหุ่นค่ะ
ทั้งลูกนะลูกค้าค่ะ ทั้งลูกนะสี่สิบห้ากิโลเลยนะทั้งลูกเลยซาร่าน่ารักมาก
สี่สิบห้ากิโลต้นทุนประมาณสิบบาทแม่สวยมาก อันนี้คือแบบคาเฟ่คาใจ
มาก เนี่ยลูกค้ามีหลากหลายสไตล์เลยเนี่ยสี่สิบห้ากิโลเลยนะคะสี่สิบห้ากิโลตัวนี้ได้ไปทั้งลูกเลยนะคะลูกค้าใครอยากได้รับอีกแจ้งได้เลยแคปป้ายไปเลยค่ะป้ายแดงขอบคุณค่ะ
จะซูมเหรอตะกี้
ใช่แหมรู้ดีจริง
เดี๋ยวอย่าเพิ่งพูดดิ